สวัสดีครับวันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว กันชนหน้าครับ สำหรับ แชสซีของตัว TF2 นะครับ กันชนนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะใส่ได้กับตัวแชสซีนะครับของ TF2 ไม่ว่าจะเป็นตัว 4 ประตู 2 ประตูนะครับใส่ได้นะครับ นี้ วัสดุของมันก็จะเป็นโลหะนะครับ โลหะแล้วก็ทำสี ด้วยระบบ powder coat นะครับสีดำนะครับแล้วก็มีการเชื่อมนะครับ เชื่อมด้วยมือนะครับเพราะว่าโฆษณาว่าเชื่อมด้วยมือนะครับแล้วก็ในถุงเนี่ยก็จะมีน็อตนะครับขนาด M2 นะครับคูณ4นะครับให้4ตัวได้นะครับไว้สำหรับยึด แล้วก็ตัว กันชนรุ่นนี้เขาก็แนะนำให้ใช้กับตัว วินช์ตัวมินินะครับตัวเล็กของวอนนะครับ อันนี้เนี่ย มี สัดส่วนของมันก็คือความสูงนะครับไอ้ความยาวนะครับความยาวก็คือ 192.7 นะครับแล้วก็ ความกว้างนะครับความกว้างก็คือ 38.7 นะครับความสูง 26.8 นะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับ 60.5 กรัมนะครับ ก็เหมาะที่จะใส่สำหรับตัว 4Runner นะครับหรือว่าถ้าจะเป็นตัว แชสซี TF2 รุ่นอื่นๆเนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับ มันก็จะยึดติดกับตัว แชสซีได้พอดีนะครับ
หนึ่งเพลงนะที่เอาไว้ชวนสาวๆได้คนรักที่รักของ
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวแชสซีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
แล้วนะฮะ
นี่แชสซีด้านหน้านะครับ อันนี้มันก็จะเข้าไป เสียบ
Movie นะฮะปล่อยแล้วแล้วภาพนี้
กับตัวร่องของแชสซีพอดีเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็คือแชสซีของ TF2 นะครับก็คือ ตรงกันเหมือนตัว 4Runner นี่นะครับ อันนี้รหัสของมันก็คือ ZS1904 นะครับ ก็ เป็น Tube Winch Bumper สำหรับ 1985 Toyota 4Runner นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะได้ลักษณะกันชนที่ไม่ใหญ่เทอะทะมากนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมาะเพราะว่าน้ำหนักไม่เยอะแล้วก็เพียงพอสำหรับการปกป้อง เวลาเล่นด้านหน้าของตัวรถนะครับ สบายๆนะครับ ก็อันนี้มันเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะเหล็กนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม5ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะเป็น Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง5ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจสินค้าตัวไหนเนี่ยก็สอบถามมาใน LINE ก่อนนะครับ LINE ก็ HD Alien นะครับแล้วก็ ตัว เพจนะครับเพจของเราก็ RC Scale Thailand ก็สอบถามมาใน Inbox ได้นะครับว่ามีสินค้าหรือไม่เดี๋ยวเราก็จะส่งรูปไปให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยดูคุยรายละเอียดอย่างอื่นต่อนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ